สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ ในคลิปนี้นะคะครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการสร้างประโยคขอร้องแบบสุภาพนะคะ เรื่องของการสร้างประโยคขอร้องแบบสุภาพเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้ในการสอบ RI เนาะ part ที่เป็น part Sprechen ก็คือ part พูดนั่นเอง โดยปกติแล้วนะคะ อันนี้ครูเขียนเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะว่า เวลาสอบพูดเนี่ยจะเป็นยังไง ข้อสอบพูดนะคะของการสอบ A1 ข้อสอบพูด จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม 3 ตอน มีทั้งหมด 3 ช่วง ก็คือช่วงแรกนะคะ คือการแนะนำตัว ตรงนี้เราก็ต้องแนะนำตัวเองเนาะ เช่นชื่อ แนะนำอะไรมั่ง เช่นชื่อ ที่อยู่ อาชีพ ชื่อที่อยู่อาชีพนะคะ งานอดิเรก ภาษา เราพูดภาษาอะไร Ich spreche Thailändisch und Englisch แบบนี้เนาะ แล้วก็พวกบ้านเกิดประเทศที่เรามา Ich komme aus Thailand พวกเนี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม เช่นพวกเบอร์โทร เขาอาจจะถามเพิ่มเนาะ พวกเบอร์โทร วันเกิด หรือว่าพวกรหัสไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะแบบเป็นอะไรก็ได้ ที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเรา ดังนั้นให้เราเตรียมไป แต่ว่ามันจะเป็นเพียงข้อมูลส่วนตัวแบบเบื้องต้นนะคะ เช่น ชื่อที่อยู่ ชื่อเล่น อาชีพ ภาษา เบอร์โทร งานวันเกิด วันเกิดนะคะ แบบนี้ หน้าตาข้อสอบที่เราจะเจอนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม เข้าไปถึงเราก็แนะนำตัวเลย ฉันชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ครูเพิ่มอายุเข้าไปด้วย อายุเท่าไหร่ ชื่อ อายุ ประเทศ เช่น Ich komme aus Thailand นะคะ Ich wohne in Bangkok อันนี้ก็คือที่อยู่ อยู่กรุงเทพก็ว่าไป ภาษาที่เราใช้นะคะ Ich spreche Thailändisch อย่างเงี้ย Ich spreche English Beruf อาชีพก็ใช้แบบที่ครูสอนไปแล้วเนาะ ต่อมางานอดิเรก ชอบทำอะไร เราก็จะพูดง่ายๆว่า my hobby Ist สมมติฉันชอบเต้น ist tanzen My hobby is tanzen แบบเนี้ยค่ะ เนาะอย่างอายุก็ ich bin ตึ๊ดตึ๊ด Jahre alt ว่าไป ประเทศ ich komme aus Thailand นะคะ Wohnort เช่น ich wohne in อยู่ที่เมืองไหน ich spreche ฉันพูดภาษาอะไร ใส่ไป อันนี้ก็ใช้ตามที่ครูบอก ich bin ich อะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ ชื่อนี้ก็ใช้ว่า my name ก็ได้ My name is ตรงชื่อเนี่ยอาจจะมีการให้สะกดชื่อนิดนึงก็คือ buchstabieren Sie Buchstabieren Sie แปลว่าสะกด เราก็ต้องสะกดไปว่าชื่อเรา อย่างเช่นสมมติชื่อครูไอราดา ครูก็ต้อง R E L R D A แบบนี้ค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมสะกดชื่อไปด้วย อันนี้คือส่วนแรกนะคะ ต่อมาส่วนที่สอง ส่วนที่สองเป็นการตั้งคำถาม ตั้งคำถามจากคำศัพท์ที่เขาให้ จากคำศัพท์ ที่จับฉลากได้ ไม่ใช่แค่คำศัพท์อย่างเดียวนะ คำศัพท์และเทมาก็คือหัวข้อ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ สมมติว่าครูจับได้คำว่า Sonntag Sonntag ก็คือเป็นคำศัพท์ที่ครูจับได้ ครูจับได้คำว่า Sonntag ครูต้องแต่งประโยคอะไรก็ได้ ที่มีคำว่า Sonntag ที่แปลว่าวันอาทิตย์นะคะ เท่านั้นยังไม่พอ ครูต้องมาดูหัวข้อตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะเขียนว่า Thema ลบก่อนจะได้มองเห็น ตรงนี้ Thema มันคือหัวข้อ ต้องเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับ Wochenende ก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์ แปลว่าครูต้องแต่งอะไรก็ได้ที่มีคำว่า Sonntag และเกี่ยวกับเรื่อง Wochenende ต้องเป็นคำถามเนาะ จะต้องเป็นประโยคคำถามนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจับเป็นคนจับเนาะเราต้องเป็นคนถาม ส่วนคนที่ไม่ได้จับก็ต้องเป็นคนตอบนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยครูได้สองอย่าง ครูก็เลยจะตั้งคำถามว่า Was Machen Sie am Sonntag? ซึ่ง Thema มันก็ได้อยู่แล้ว เพราะว่า Sonntag เนี่ยมันก็คือ Wochenende ถูกไหมแปลว่า Thema เนี่ยมันเกี่ยวข้อง เราไม่จำเป็นต้องให้มีคำศัพท์ที่อยู่ใน Thema นั้น แต่มันต้องเกี่ยวข้องกันนะคะ มันต้องเกี่ยวข้องกับแบบ Wochenende ก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือเราอาจจะเบิ้ลต่อไปก็ได้ว่า Was machen Sie am Wochenende zum Beispiel am Sonntag ครูอาจจะบอก Was machen Sie am Wochenende zum Beispiel แปลว่ายกตัวอย่างเช่น am Sonntag แบบเนี้ยก็ได้ครูเขียนใหม่นะ Was machen Sie am Wochenende zum Beispiel am Sonntag อันนี้คือแบบแนวขี้งกแบบอยากได้ให้ครบ แต่ถ้าไม่งกเราก็ใช้แค่แบบแรกก็คือ Was machen Sie am Sonntag เนี่ยค่ะ ก็คือแบบที่สองตั้งคำถาม คนตอบคนที่ไม่ได้จับฉลากคนที่ไม่ได้จับก็จะต้องตอบว่า am Sonntag วันอาทิตย์ฉันทำอะไรอ่ะ ฉันอยู่บ้าน bleibe ich zu Hause หรือว่า bin ich zu Hause ฉันอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร อาจจะแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่ตอบว่าอยู่บ้านก็คือ am Sonntag bleibe ich zu Hause und ich sehe fern และฉันก็ดูทีวีฉันวันอาทิตย์ฉันอยู่บ้านและก็ดูทีวี แบบนี้เนาะทั้งสองอันก็คือใช้คำตอบแบบเดียวกันตอบได้เลยนะคะค่ะนี่ก็คือส่วนที่2นะคะต่อมาเรามาดูส่วนที่3ก็คือเป็นเรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้แหละนี่นะคะก็คือจะเป็นส่วนของการเขาจะให้รูปภาพมาเราก็ต้องจับรูปภาพเหมือนเดิมเหมือนแบบที่2เลยนะคะจับมาแล้วเราต้องมาสร้างประโยคขอร้องแบบสุภาพนี่คือข้อสอบส่วนที่3 เห็นไหมคะตรงนี้จะแปลว่าส่วน ส่วนที่3สร้างประโยค ก็คือตั้งประโยค ขอร้อง ขอร้องแบบ สุภาพ นี่คือเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ เป็นหลักๆนะคะการสร้างประโยคขอร้องแบบสุภาพเนี่ยมีอยู่หลายวิธี เนาะในหนังสือเรียนมันจะมีอยู่ประมาณ3แบบนะคะแบบแรกก็คือเราจะใช้รูปประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่ง แบบสุภาพ แบบสุภาพแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็จะต้องเติมคำว่าพวก bitte ลงไป เนาะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติรูปนี้เราจับได้รูปนี้เป็นรูปของการเซ็นลายเซ็น นะคะเป็นรูปของการเซ็นลายเซ็น เราจะบอกให้เขาเซ็นลายเซ็นตรงนี้เราก็ต้องแต่งประโยคว่า unterschreiben ที่แปลว่าเซ็น Sie bitte ในการสร้างประโยคคำสั่งของการสอบข้อสอบ RI เนี่ยเราจะใช้ Sie ทั้งหมดเลยเพราะเราถือว่าเราไม่ได้รู้จักกับคนที่เราพูดด้วยเป็นการส่วนตัวก็คือเราจะเน้นแบบสุภาพเป็นทางการเอาไว้ก่อนนะคะโดยรวมแล้วครูก็มักจะแนะนำให้ใช้ Sie เพราะหนึ่งมันไม่ต้องผันไม่ยุ่งยากกฎการใช้งานมันง่าย อย่างที่สองนะคะมันเหมาะกับบริบทที่เราพูดกับฝ่ายตรงข้ามตอนนั้นนะจริงๆอันเนี้ยแบบแรกก็คือ unterschreiben Sie bitte นะคะใช้แบบนี้ก็ได้ แบบที่สอง ที่ครูแนะนำก็คือเราจะใช้ตัวประโยคว่า könnten Sie มันจะอารมณ์คล้ายๆคุณช่วยเซ็นตรงนี้ได้ไหม könnten Sie จุดๆๆแบบนี้ เราใช้ประโยค könnten นะคะอย่างเช่นอันนี้เราก็จะแต่งว่า könnten Sie มี bitte หรือไม่มีก็ได้เนาะ hier เติม hier เข้าไปก็ได้ค่ะ unterschreiben hier แปลว่าตรงนี้ คุณช่วยเซ็นตรงนี้หน่อยได้ไหม อันบนเราก็เติมได้นะเราก็เติมได้ hier ใช้ได้ค่ะ คุณช่วยกรุณาเซ็นตรงนี้หน่อยได้ไหมนะคะ ต่อมาแบบที่3มีความหมายเดียวกับแบบที่2เลยแต่แค่เราใช้คำที่ต่างกันนะคะตัวนี้คือ würden würden Sie จุดๆยกตัวอย่างเช่น würden Sie Hier unterschreiben แบบนี้ ดังนั้นแพทเทิร์นที่นักเรียนควรจำเนี่ยก็คือตัวนี้ ตรงประโยคคำสั่งเนี่ยเราต้องมันก็คือมี verb ขึ้นแล้วก็ subject verb นะคะแล้วก็ subject ตัวแพทเทิร์นที่ควรจำก็คือพวกนี้ แบบนี้ ถ้าเป็นครูครูจะเลือกใช้ไม่แบบที่2ก็แบบที่3เพราะครูรู้สึกว่าครูชอบและรู้สึกสะดวกปากที่จะใช้ นะคะยกตัวอย่างเช่น อย่างอันนี้ เป็นรูปดอกไม้เอาอันที่ง่ายๆที่ลากลงมาง่ายๆอันอื่นมันอยู่ตรงกลางเนาะโยงลำบากนิดนึง ยกตัวอย่างเช่นถ้าครูจะบอกว่าคุณช่วยเอาดอกไม้อันนั้นมาหน่อยได้ไหม ครูก็อาจจะบอกว่า Können Sie die Blumen mitbringen ตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเราจะบอกเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ die Blume ก็คือเป็นเอกพจน์นะคะแต่ถ้าเป็น die Blumen ก็คือพหูพจน์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเลยเนาะได้หมดนะคะแล้วแต่วิจารณญาณของเราว่าเราจะพูดในเชิงเอกพจน์หรือพหูพจน์ เอาตามความถนัดกันแล้วถ้าเราไปสอบนะคะ Können Sie die Blumen mitbringen mitbringen แปลว่านำมาด้วยคุณช่วยนำดอกไม้นำมาด้วยได้ไหม แบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแวบที่เราใช้ เรามาลองกันดีกว่า อันนี้รูปถัดมารูปนี้คือรูปเครื่องทำความร้อน เราเรียกเป็นภาษาเยอรมันว่า die Heizung ปกติถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะนิยมพูดถึงคำว่าเปิดหรือปิด คุณช่วยเปิดหรือปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าหน่อยได้ไหม นะคะถ้าเปิดเราใช้ว่า anmachen เป็นแวบแยกได้ ถ้าปิดเราใช้ว่า ausmachen อันนี้คือเปิด อันนี้คือปิด สองอันนี้ใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า เราไม่ใช้กับประตูไม่ใช้กับหน้าต่างไม่ใช้กับหนังสือนะคะเราใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า สมมติครูเห็นรูปนี้ไฮซุง ครูจะสร้างประโยคขอร้องแบบสุภาพครูก็จะบอกว่าคุณช่วย ปิด เอาเป็นปิดแล้วกันเนาะปิดเครื่องทำความร้อนหน่อยได้ไหม นะคะถ้าครูพูดแบบแรก ครูจะบอกว่า Machen Sie อันนี้คือพูดแบบเป็นประโยคคำสั่งนะ Machen Sie die Heizung bitte an แบบนี้เพราะว่า มันเป็น verb แยกได้ anmachen เพราะเป็นประโยคคำสั่งเราต้องแยก แต่เราพูดแบบที่สอง เราพูดไปเลยว่า könnten Sie die Heizung anmachen ไม่ต้องแยกนะคะเพราะว่ากฎของ Modalverben คือไม่ต้องแยก ถ้าเราจะพูดแบบที่สาม เราก็พูดไปเลยว่า würden Sie die Heizung anmachen แบบนี้ ต่อมารูปคอมพิวเตอร์เราจะใช้ verb ตัวเดิมเลยนะคะตรงนี้ เพราะว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันคราวนี้ครูอาจจะเปลี่ยนเป็นเปิดมั้งก็ได้ เขาเมื่อกี้ครูใช้เปิดไปแล้วเนาะโทษที ตรงนี้คือเปิดหมดเลยคุณช่วยเปิดเครื่องทำความร้อนหน่อยได้ไหมนะคะ คราวนี้ครูก็จะใช้ปิดมั่งปิดใช้กับอันนี้ละกันเมื่อกี้ตอนแรกครูก็จะใช้ปิด อย่างเช่นหนึ่งก็จะกลายเป็น Machen Sie den Computer aus เนาะ อันที่สอง Könnten Sie den Computer ausmachen นี่สาม würden Sie Den Computer ausmachen จะเห็นว่าสองอันนี้ใกล้เคียงกันมากความหมายก็คือเท่ากัน อันนี้ก็ได้มันก็คือสุภาพ เราก็ใส่ bitte bitte เพื่อความสุภาพนะคะ อีกสักสองอัน อันนี้หนังสือ ถ้าเป็นสิ่งของครูจะแนะนำให้ใช้ verb mitbringen นะคะ เพราะว่ามันใช้กับได้คำศัพท์ได้หลายกลุ่ม อันนี้ครูอาจจะบอกว่าคุณช่วยเอาหนังสือนั้นมาด้วยหน่อยที แบบแรก ก็จะเป็น bringen Sie หนังสือมันหลายเล่มเนาะงั้นครูก็ใช้ว่า die Bücher bitte mit แบบนี้ ถ้าใช้เป็น könnten ก็จะเป็น könnten Sie die Bücher bitte Könnten Sie ไม่ต้องมีก็ได้เนาะแต่เขียนไม่พอ Könnten Sie die Bücher mitbringen ต่อมาแบบที่3เราก็จะใช้เป็น würden Sie die Bücher mitbringen ใช้อันใดอันหนึ่งนะคะตอนสอบไม่ต้องซีเรียสว่าต้องพูดทุกอัน อันนี้ครูเอามาแสดงตัวอย่างให้ดูว่าเรามีทางเลือกแบบไหนบ้างในการพูดนะคะ อันนี้เป็นแวบแยกได้ มันก็ต้องอยู่แยก แต่ถ้ามี könnten แล้วตรงนี้ไม่ต้องแยก มี würden ตรงนี้ไม่ต้องแยก นะคะ ต่อมาอันสุดท้ายเป็นประตู ถ้าเป็นพวกเปิดปิดบานพับ เมื่อกี้เปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าเปิดปิดบานพับ เราใช้2ตัวค่ะ ก็คืออันแรก ถ้าเปิดคือ aufmachen เปิด ถ้าปิดนะคะ คือ zumachen เป็นแวบแยกได้นะคะ อันนี้คือพวกตระกูลบานพับ หนังสือก็คือใช้แบบนี้ได้หมดเลย นะคะ อย่างอันนี้คือประตูใช่ไหม เราก็จะบอกว่า 1 เปิดประตู Machen Sie die Tür เอาเป็นเปิดแล้วกันเนาะมันเปิดอยู่นี่ ดังนั้นก็เป็นปิด Machen Sie die Tür zu มันมาจาก zu machen ถ้าใช้ könnten อันนี้คือครูเลือกใช้คำว่า Tür นะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเป็นประตูใหญ่เราอาจจะเรียกอีกแบบนึงก็ได้ แต่ว่าอันนี้เอาคำศัพท์ที่เป็นของ RI ก่อน เพราะว่ามันจะเป็นคำศัพท์ที่เราจะเจอ เนาะ Könnten Sie die Tür zu machen อันนี้เติม bitte ด้วยนะคะ มันจะได้สุภาพ Machen Sie die Tür bitte zu หรือว่า Könnten Sie die Tür zumachen แล้วก็ würden Sie die Tür zumachen นี่ไม่ต้องแยก ไม่ต้องแยก เพราะว่ามี könnten อยู่ข้างหน้า เท่านี้นะคะ เท่านี้เราก็ลองไปเลือกใช้ดูว่าเราถนัดใช้โครงสร้างประโยคแบบไหน นะคะสำหรับคนที่เป็นคนตอบ ก็จะมีคำตอบอยู่หลักๆ เช่น ถ้าได้ ถ้าเราช่วยเขาได้ เราก็ ja sehr gern Ja sehr gern ก็ได้ ก็คือเราช่วยได้ หรือไม่ก็ ja เอาเป็น ja natürlich ถ้าไม่ เราก็จะ nein tut mir leid Nein tut mir leid ดูนะคะ Ja natürlich Nein tut mir leid เท่านี้ ลองไปเลือกใช้ดูค่ะ ว่าเราถนัดพูดประโยคขอร้องแบบสุภาพแบบไหน แบบเป็นประโยคคำสั่งแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ เลือกใช้ได้เลย ถ้าเป็นแบบแรกก็อย่าลืมเติม bitte ลงไปนะคะ เราก็ใช้เป็นสี มันจะได้สุภาพเนาะ ทุกอันก็คือใช้ Sie หมดเลย แต่อันนี้อย่าลืม bitte ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ชูส